สวัสดีค่ะนักศึกษาคะ วันนี้เป็นวันหยุดเนาะแต่ว่าคุณครูจะต้องขอรบกวนเวลานักศึกษาสักนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับการมาดูในส่วนของเรื่องที่เราจะเรียนกันต่อไปนะคะ พอดีว่าในส่วนของห้องของหนูนะคะ B1/11 นี่ไม่ได้เจอกันเลยนะคะเราเลยจำเป็นจะต้องมีการเรียนออนไลน์นะคะ เรียนผ่านสื่อทาง YouTube กัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดีกว่านะคะ ขั้นที่ 1 เดี๋ยวหนูทำการนะคะดาวน์โหลดนะคะครู zip ไฟล์ในส่วนของเอกสารพวกนี้ไว้ให้หมดแล้ว หนูทำการดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็อาจจะ print out ออกมาเป็น paper แล้วก็มาดูตามคลิปวิดีโอของครูก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่จะทำผ่านในส่วนของหน้าจอเป็นไฟล์ Excel เลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล ทีนี้มาดูค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันต่อไปนะคะ เราไม่ได้เจอกันเลย และยิ่งเปิดมาเราก็จะไปเจอกันอีกทีก็อีกแค่ครั้งเดียว จากนั้นก็จะมีในส่วนของกิจกรรมวันแม่ด้วยนะคะ ครูก็เลยต้องขอใช้วิธีนี้ในการสอนออนไลน์ของนักศึกษาเลยนะคะ เริ่มด้วยเรื่องที่เราจะเจอกันต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องของกระดาษทำการ หรือ working paper นะคะ หรือ worksheet แล้วแต่จะเรียกนะคะสองตัวนี้ก็คือตัวเดียวกัน ความหมายของมันก็คือกระดาษนะคะ กระดาษล่างหรือกระดาษเปล่าๆเลยที่เราจัดทำขึ้นมาก่อนที่เราจะไปทำงบการเงินนะคะนำข้อมูลมาจากในส่วนของงบทดลองนะคะ เพื่อที่จะเอาไปจัดทำในส่วนของงบการเงินนะคะว่ามีความถูกต้องหรือเปล่า ขั้นตอนการทำนะคะ มาดูวิธีการทำดีกว่า มีอยู่แค่ 4 ขั้นตอน เริ่มด้วยขั้นที่ 1 นะคะ ให้เขียนหัวกระดาษทำการ จะประกอบไปด้วย 3 บรรทัดเหมือนที่หนูเคยเจอมาแน่นอน 1 ก็คือชื่อกิจการ จะเป็นกิจการอะไรก็คือไปดูจากโจทย์นะคะ โจทย์จะบอกออกมาแล้วว่าเป็นกิจการอะไร จากนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าโจทย์ไม่บอกมาจริงๆ เราสามารถที่จะไปสังเกตได้จากคำว่าทุน ทุนของใครก็ส่วนใหญ่จะเป็นร้านของคนนั้น ส่วนบรรทัดที่ 2 จะเป็นในส่วนของคำว่ากระดาษทำการนะคะ แล้วก็สำหรับระยะเวลาสิ้นสุดวันที่ อันนี้โจทย์จะบอกมาเลยนะคะ หน้าตาของกระดาษทำการของเราหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ประกอบด้วย 3 งบที่สำคัญนะคะ นั่นก็คืองบทดลอง จะประกอบด้วยบัญชีตั้งแต่หมวด 1 ถึงหมวด 5 เลย งบกำไรขาดทุน อันนี้จะใส่เฉพาะหมวดที่ 4 กับหมวดที่ 5 งบแสดงฐานะการเงินนะคะ จะประกอบไปด้วยหมวด 1 หมวด 2 แล้วก็หมวด 3 ในแต่ละงบนะคะ จะประกอบไปด้วย 2 ช่องก็คือฝั่งเดบิตกับเครดิต เมื่อรวมกันออกมาแล้วนะคะ มันจึงเป็นที่มาของคำว่ากระดาษทำการ 6 ช่องนั่นเองนะคะ นี่คือที่มาของมัน ทีนี้นะคะ ขั้นที่ 1 เขียนหัวตารางเรียบร้อยแล้ว ไปดูขั้นที่ 2 เขาบอกว่าให้เรานะคะทำการลอกงบทดลองนะคะ ใส่ในช่องงบทดลองให้เรียบร้อย แต่ในกรณีที่ว่าเขาไม่ได้ให้งบทดลองมา เราอาจจะนำยอดคงเหลือจากบัญชีแยกประเภทนะคะนำมาใส่ในงบทดลองก็ได้ ส่วนขั้นที่3นะคะเมื่อทำงบทดลองเรียบร้อยแล้วนะคะหนูก็จะไปทำการแยกในส่วนของงบกำไรขาดทุนแล้วก็งบแสดงฐานะการเงินซึ่งงบแสดงฐานะการเงินจะมีบัญชีอยู่ด้วยกัน3หมวด นั่นก็คือหมวด1สินทรัพย์2หนี้สินแล้วก็3ส่วนของเจ้าของ ส่วนงบกำไรขาดทุนประกอบด้วย2หมวดคือหมวดรายได้กับค่าใช้จ่าย พอขั้นที่3แยกเรียบร้อยแล้วมาดูขั้นที่4ค่ะ ขั้นที่4เราจะทำการรวมยอดทั้ง2ฝั่งเลยนะคะด้านเดบิตเครดิตทั้ง2งบด้วยนะคะในส่วนของงบกำไรขาดทุนแล้วก็งบแสดงฐานะการเงิน ซึ่งมันจะไม่เท่ากันพอมันไม่เท่ากันแล้วนะคะเราจำเป็นจะต้องหาผลต่าง ผลต่างก็คือการนำด้านเดบิตกับเครดิตมาลบกันแล้วก็นำไปใส่ไว้ในฝั่งที่มันน้อยกว่านั่นเอง นะคะในฝั่งที่มันน้อยกว่า ทีนี้นะคะข้อสังเกตทำกระดาษทำการแล้วเราจะรู้อะไรบ้างนะคะสิ่งที่เราจะรู้ก็คือเราจะรู้ผลการดำเนินงานของกิจการเลยนั่นก็คือเราจะรู้เลยว่ากิจการนี้กำไรหรือว่าขาดทุน โดยคุณครูจะให้โฟกัสไปที่งบเดียวพอนะคะนั่นก็คืองบกำไรขาดทุน ถ้าผลต่างของหนูนะคะเอาไปใส่ไว้ด้านเดบิต ให้รู้ไว้เลยว่ากิจการของหนูเกิดกำไรสุทธิแน่นอน แต่ถ้าผลต่างของหนูนะคะไปอยู่ด้านเครดิต นะคะมันก็จะตรงข้ามกันก็คือกิจการของหนูจะขาดทุนสุทธิแน่นอนนะคะในส่วนตรงนี้ มาดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มด้วยนะคะมาดูไฟล์ของโจทย์ร้านประกอบกิจก่อนนะคะในส่วนของ โจทย์ที่ให้มาจะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะต่อไปนี้เป็นยอดคงเหลือของร้านประกอบกิจนะคะแล้วก็ให้ทำกระดาษทำการสำหรับระยะเวลา1เดือนสิ้นสุดวันที่30มิถุนายน 2557 ขั้นที่1นะคะมีโจทย์ร้านประกอบกิจแล้วไฟล์ต่อไปนั้นก็คือจะเป็นแบบฟอร์มนะคะคุณครูทำมาให้เรียบร้อยละ หนูก็เพียงแต่จะกรอกในส่วนของข้อความใส่ไปนะคะหรือว่าใครอาจจะปริ้นเอาออกมาแล้วมาเขียนก็ได้นะคะอาจจะง่ายกว่าด้วย ทีนี้นะคะเราเริ่มมาดูขั้นที่1ขั้นที่1บอกว่า ให้ทำการเขียนหัวกระดาษทำการ3บรรทัดนะคะนักศึกษาก็ทำการเขียนเลยบรรทัดแรกประกอบไปด้วยชื่อร้านนะคะข้อนี้ร้านประกอบกิจ ต่อไปค่ะเขียนสิ่งที่เรากำลังจะทำกันนั่นก็คือกระดาษทำการ แล้วบรรทัดที่3นะคะให้ไปดูนะคะวันที่ไปดูโจทย์ของเราโจทย์บอกว่าให้สำหรับระยะเวลา1เดือนสิ้นสุดวันที่30มิถุนายนนะคะหนูก็แค่ลอกใส่แค่นั้นเอง นะคะให้เรียบร้อยจากนั้นมาดูหน้าตาของกระดาษทำการก่อนเมื่อสักครู่ให้ดูแล้วนะคะหัวตารางแรกเราจะเขียนคำว่าชื่อบัญชี ถัดมานั่นคือเลขที่บัญชีนะคะรวมถึงในกระดาษทำการประกอบด้วย3งบที่สำคัญ นั่นก็คืองบทดลองนะคะมีตั้งแต่หมวด1ถึงหมวดที่5เลยนะคะแล้วก็จะมีฝั่งเดบิตกับเครดิต ถัดมาก็คืองบกำไรขาดทุนอันนี้จะมีเฉพาะแค่หมวด4กับหมวด5นะคะมี2ด้านเช่นกันนะคะคือด้านเดบิตเครดิต รวมถึงนะคะ ในส่วนของงบแสดงฐานะการเงินนะคะหมวด1 2 3มี2ฝั่งเช่นกันคือเดบิตกับเครดิต นะคะเมื่อทำการเขียนหัวตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะหัวกระดาษทำการให้หนูกลับไปดูขั้นที่2ไปดูขั้นที่2ขั้นที่2ให้เราทำอะไร เขาบอกว่าให้เราลอกงบ ทดลองนะคะใส่ลงไปในช่องงบทดลองแล้วก็รวมตัวเลขให้เรียบร้อย ทีนี้งบทดลองของเรานะคะเอามาจากไหนก็คือเอามาจากโจทย์ตรงนี้นั่นเอง นะคะจะเห็นว่าให้ชื่อบัญชีให้ตัวเลขมา สิ่งที่หนูจะต้องทำคือหนูจะต้องให้เลขที่บัญชีของชื่อบัญชีต่างๆก่อนเราจะได้แยกออกว่า ชื่อบัญชีนี้อย่างเช่นเงินสดอยู่หมวดไหน นะคะ เริ่มด้วยนะคะเงินสดเลขที่บัญชีของมันก็คือ101นะคะอยู่หมวดที่1สินทรัพย์นะคะเจอเป็นตัวที่1ก็เลยให้เป็น101ถัดมาเงินฝากธนาคารค่ะ102ลูกหนี้นะคะ103วัสดุสำนักงาน104อุปกรณ์สำนักงานนะคะ105สองคำนี้จะค่อนข้างคล้ายกันมากหลายคนเคยถามคุณครูเหมือนกันว่าอาจารย์คะแล้วมันต่างกันยังไง คำว่าอุปกรณ์สำนักงานนะคะจะหมายถึงสิ่งที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเช่นพวกคอมพิวเตอร์พวกโต๊ะนะคะดูจากราคาก็ได้ราคาจะค่อนข้างสูงแต่ถ้าเป็นวัสดุสำนักงานก็คือใช้แล้วมันหมดไปนะคะอย่างเช่นพวกแม็กพวกกาวนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะที่ใช้ในกิจการของเราเพราะฉะนั้น2ตัวนี้นะคะต่างกัน นะคะแต่ก็ยังคงอยู่ในหมวดที่เป็นสินทรัพย์เหมือนกัน นะคะต่อไปเจ้าหนี้การค้าค่ะ201นะคะอยู่หมวด2แล้วเป็นหนี้สิน ทุนก็คือ301นะคะบอกแล้วถ้าขึ้นต้นด้วยคำว่าทุนอยู่ในหมวดที่3ถอนใช้ส่วนตัวนะคะก็เป็น302เช่นกัน นะคะต่อจากทุนเลยเป็นตัวหัก ทีนี้ที่เหลือไหนลองใส่เองซิเดี๋ยวให้เวลาสัก1นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวลองมาดูเฉลยกันว่าจะตรงกันหรือเปล่า ทีนี้มาดูต่อค่ะ รายได้ค่าบริการนะคะ401รายได้เบ็ดเตล็ด402ค่าเช่านะคะ501ค่าโฆษณา502เงินเดือนนะคะ503เงินเดือนนี้นะคะให้รู้ไว้เลยส่วนใหญ่ถ้าเจอชื่อบัญชีแบบนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะเคยใช้คำว่าค่าเงินเดือนกันมาก่อนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด504แล้วก็ค่าซ่อมแซมนะคะ 5 ได้ชื่อแล้วนะคะ ได้เลขที่บัญชีแล้ว เอาไปใส่ได้หรือยังไปดูก่อนนะคะ อย่างบัญชีแรกเลยชื่อบัญชีรู้แล้วนะคะว่าเป็นเงินสด เลขที่บัญชีก็คือ 101 ทีนี้มาดูตัวเลข รู้แล้วแหละว่ามี 42,500 แต่มี2ฝั่งค่ะ มีเดบิตกับเครดิต แล้วจะใส่ฝั่งไหน ใช่นะคะ นี่คือปัญหาเลยแล้วจะใส่ฝั่งไหน นักศึกษายังจำได้ไหมคะ หลักการบันทึกบัญชีนะคะ หรือบัญชีคาราบาวที่วันนั้นเราคุยกัน บอกบัญชีมี5หมวด มีหมวด1หมวด2หมวด3หมวด4แล้วก็หมวดที่5จะมีแค่หมวด1กับหมวด5เท่านั้นนะคะ ที่เราจะเอาไปใส่ไว้ด้านเดบิต ส่วน2 3 4นะคะ เราก็จะเอาไปใส่ไว้ฝั่งเครดิตนะคะ หมายถึงตัวเลขที่เกิดขึ้น ยกเว้นบัญชีเดียว บัญชีเป็นปัญหาหรือบัญชีสำคัญของเรานั่นก็คือถอนใช้ส่วนตัวนะคะ อยู่หมวด3แต่เราจะนำไปใส่ไว้ด้านเดบิตเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่หักออกจากบัญชีทุนของเราเรามาทวนกันใหม่นะ บัญชีคาราบาวของเราบัญชีมี5หมวด เฉพาะหมวด1กับหมวด5เท่านั้นนะคะ ที่เราจะนำไปใส่ไว้ด้านเดบิต ส่วนที่เหลือเราจะเอาไปใส่ไว้ฝั่งเครดิตนะคะ ยกเว้นถอนใช้ส่วนตัวนะคะ บัญชีปัญหาตัวเดียวเลย ที่อยู่หมวด3แต่เราจะเอาไปไว้ด้านเดบิต ทีนี้ลองมากลับมาที่โจทย์ของเรา มาแยกด้านเดบิตเครดิตก่อนดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปใส่ในงบทดลอง อย่างเช่นเงินสด หนูโฟกัสไปดูเลย ขึ้นต้นด้วยเลข1นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในด้านเดบิตนะคะ เงินฝากธนาคารเดบิตเช่นกัน ลูกหนี้ยังคงอยู่หมวด1ก็อยู่เดบิตนะคะ วัสดุสำนักงานอยู่ฝั่งเดบิตเช่นกันนะคะ อะไรที่ขึ้นต้นด้วยเลข1กับเลข5เอาไว้ด้านเดบิต ส่วนที่เหลือมันจะอยู่ด้านตรงข้ามก็คือด้านเครดิตนั่นเองนะคะ ทีนี้เจ้าหนี้การค้าละขึ้นด้วยเลข2ละ เอาไปไว้ฝั่งเครดิตนะคะ ทุนก็อยู่ฝั่งเครดิต แต่ตัวปัญหาของเราค่ะ ถอนใช้ส่วนตัวอยู่หมวด3ก็จริง แต่คุณครูบอกแล้วว่ามันเป็นตัวปัญหาของเรานะคะ เป็นตัวเดียวเท่านั้นที่อยู่หมวด3แต่เราจะเอาไปใส่ไว้ด้านเดบิตนะคะ ส่วนที่เหลือลองทำเองลองแยกดูซิว่าจะแยกได้ไหมว่า เอ้ย มันจะอยู่เดบิตหรือว่ามันจะอยู่ด้านเครดิตดีลองมาดูนะคะ401นะคะ อยู่ฝั่งเครดิตเลยนะคะ402เครดิตนะคะ ต่อไปค่าเช่าอยู่ฝั่งเดบิตนะคะ ขึ้นด้วยเลข5แล้วก็ขึ้นด้วยเลข5ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะอยู่ในฝั่งของด้านเดบิต ทีนี้นะคะอยากรู้ว่าไอ้ที่เราแยกๆกันมาเนี่ยเดบิตเครดิตเนี่ยถูกหรือเปล่า มันมีวิธีตรวจสอบ คือเราจะไปทำในส่วนของงบทดลองนะคะ ถ้างบทดลองของเราทำออกมาแล้วมันเท่ากัน แสดงว่าที่หนูวิเคราะห์เดบิตกับเครดิตนั้นถูกต้องแล้วนะคะ มาที่กระดาษทำการของเราเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้คุยกันแล้วว่าเอาไว้ด้านเดบิตนะคะ หนูก็ใส่ไป เวลาทำในส่วนของงบทดลองนะคะ บอกไว้เลย ให้ทำเรียงทีละหมวดนะคะ เริ่มจากหมวด 1 ให้หมดก่อน เห็นไหมหมวด 1 คุณครูทำให้หมดก่อน ต่อไปขึ้นด้วยหมวด 2 3 4 แล้วก็หมวด 5 พอทำมาครบแล้วนะคะ ให้นักศึกษาทำการรวมยอดนะคะ ซึ่งยอด 2 ฝั่งนี้ในงบทดลองจะต้องเท่ากันนะคะ กระดาษทำการคุณครูถือว่างบทดลองเป็นงบที่มีความสำคัญที่สุด เพราะว่าประกอบด้วยบัญชีนะคะ ตั้งแต่หมวด 1 ถึงหมวด 5 นะคะ ถ้าทำงบทดลองออกมาแล้ว 2 ฝั่งบวกแล้วมันไม่เท่ากัน นักศึกษาอย่าทำงบกำไรขาดทุนกับงบแสดงฐานะการเงินต่อเลย เพราะยังไงคุณครูบอกไว้เลยว่ามันก็จะไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทำงบทดลองให้เท่ากันก่อน แล้วค่อยไปต่อด้วยงบกำไรขาดทุนและงบแสดงฐานะการเงินนะคะ ข้อนี้รวมออกมาแล้วเท่ากันด้วยนะคะ เท่ากันอยู่ที่ 31,500 บาทนะคะ ของคุณครูได้เท่ากันเลย เด็กๆก็ลองบวกตัวเลขดูนะคะ ว่าเท่าคุณครูหรือเปล่า คุณครูอาจจะผิดพลาดก็ได้นะคะ ยังไงก็ลองบวกตัวเลขดูแล้วกันค่ะ จากนั้นนะคะ ไปดูขั้นต่อไป ลอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 บอกให้แยก ถ้าเป็น 1 2 3 ให้เอาไปใส่ไว้งบแสดงฐานะการเงิน ถ้าเป็น 4 กับ 5 ให้เอาไปใส่ไว้ที่งบกำไรขาดทุนนะคะ เราก็มาทำการแยกกัน กลับไปที่กระดาษทำการเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตซ่อน เดี๋ยวให้ตัวนี้ก่อน เวลาดูครูให้โฟกัสที่ตรงนี้เลย เลขที่บัญชีเลยนะคะ ถ้างบทดลองเท่ากัน โฟกัสไปแค่ตรงนี้ก็พอนะคะ ถ้าขึ้นต้นด้วยเลข 1 เลข 2 เลข 3 นำมาใส่ที่งบแสดงฐานะการเงินนะคะ แต่ถ้าขึ้นต้นด้วยเลข 4 กับเลข 5 ให้หนูหนูเอามาใส่ที่งบกำไรขาดทุน วิธีการใส่ง่ายมาก มันเคยอยู่ด้านไหนจำนวนเท่าไหร่ ให้ใส่เท่าเดิมแล้วก็ด้านเดิม อย่างเช่น 101 ขึ้นด้วยเลข 1 แน่นอน เอาไว้งบแสดงฐานะการเงินนะคะ หนูก็ใส่ไป อยู่ด้านเดบิตเหมือนเดิม 102 ก็ยังคงนะคะ อยู่ในงบแสดงฐานะการเงินเช่นกัน เพราะขึ้นต้นด้วยเลข 1 นะคะ 103 ก็งบแสดงฐานะการเงิน 104 นะคะ ก็ยังคงอยู่งบแสดงฐานะการเงิน เคยอยู่ด้านไหนให้ใส่ด้านเดิมนะคะ ไม่ต้องไปสลับด้าน ต่อมาค่ะ 201 ก็ยังคงอยู่งบแสดงฐานะการเงิน ถัดมาเลยนะคะ 301 งบแสดงฐานะการเงินเช่นกันนะคะ เพราะว่าขึ้นต้นด้วยเลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 3 นะคะ รวมถึงถอนใช้ส่วนตัวนะคะ แต่ตัวนี้จะพิเศษหน่อย มันจะถูกย้ายมาไว้ด้านเดบิตนะคะ แต่ยังคงอยู่ในงบแสดงฐานะการเงินเช่นกัน ถัดมาค่ะ ขึ้นด้วย 4 กับ 5 เอาไปใส่ที่งบกำไรขาดทุนนะคะ อยู่ด้านไหนก็ใส่ด้านเดิมเลยนะคะ ใส่ให้เรียบร้อย ตอนนี้คุณครูใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอใส่เรียบร้อยแล้วให้ทำการรวมตัวเลขนะคะ ทั้งด้านเดบิตเครดิตในงบกำไรขาดทุน แล้วก็เดบิตเครดิตในงบแสดงฐานะการเงินนะคะทำการบวกตัวเลขลงมาเลยลองบวกตัวเลขมา ซึ่งคุณครูได้บวกไว้ให้แล้วนะคะ ในงบกำไรขาดทุนด้านเดบิตของครูจะมีอยู่ที่ 52,400 ฝั่งเครดิตอยู่ที่ 103,900 ส่วนงบแสดงฐานะการเงินด้านเดบิตอยู่ที่ 249,100 แล้วก็ด้านเครดิตนะคะอยู่ที่ 197,000 กับ 600 เท่ากันไหม ไม่เท่านะคะ เอ๊ะอาจารย์แต่ตรงนี้มันเท่ากันนะ แน่นอนนะคะ ในงบทดลองต้องเท่ากัน แต่ในส่วนของงบกำไรขาดทุนและงบแสดงฐานะการเงิน มันจะไม่เท่ากัน ทีนี้เมื่อมันไม่เท่ากันเราจำเป็นจะต้องไปหาในส่วนของผลต่างนะคะ หาผลต่าง ก่อนที่จะไปหาผลต่างคุณครูให้นักศึกษาโฟกัสมานี่ค่ะ มาดูตรงนี้เลย งบกำไรขาดทุนก่อน ให้หนูสังเกตงบกำไรขาดทุนก่อนว่าเราจะเอาหมวด 4 กับหมวด 5 มาใส่ หมวด 4 คืออะไรลองไปดูซิหมวด 4 คืออะไร หมวด 4 ถ้าเราท่องกันมานะคะ บัญชีมี 5 หมวด 1 สินทรัพย์ 2 หนี้สิน 3 ทุน 4 รายได้ 5 ค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นหมวด 4 ของเราจะเปรียบเสมือนรายได้นะคะ งบกำไรขาดทุนฝั่งเครดิตของเรา ถ้าหนูสังเกตเราเอาแค่ที่ขึ้นต้นด้วยเลข 4 มาใส่ นั่นหมายถึงงบกำไรขาดทุนฝั่งเครดิตเปรียบเสมือนรายได้ แล้วงบกำไรขาดทุนนะคะในฝั่งเดบิตของเรา เราก็เอาเฉพาะที่ขึ้นต้นด้วยเลข 5 มาใส่ เพราะฉะนั้นมันจะเปรียบเสมือนค่าใช้จ่ายนะคะ เปรียบเสมือนค่าใช้จ่าย ถ้าสมมุติมีคนมาถามว่า อ้าว แล้วร้านประกอบกิจข้อนี้นะคะ อยากรู้จังเลยว่า ร้านประกอบกิจมีรายได้เท่าไหร่ ตอบได้ไหม มีรายได้เท่าไหร่ลูกนะคะ ร้านประกอบกิจของเรามีรายได้อยู่ที่ 103,000 กับ 900 นะคะ แล้วมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ 52,000 กับ 400 นะคะ นี่หนูก็จะต้องตอบให้ได้ด้วยนะคะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของงบกำไรขาดทุนนะคะ ถ้าด้านเดบิต ด้านเดบิตจะเปรียบเสมือนนะคะ ค่าใช้จ่าย ส่วนฝั่งเครดิตนะคะจะเปรียบเสมือนรายได้นะคะในข้อนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหนูดูแค่งบเดียวก็คืองบกำไรขาดทุนอย่างที่คุณครูบอก โฟกัสไปดูเรามีรายได้แสนกว่าๆมีค่าใช้จ่าย 50,000 กว่าๆแสดงว่าประกอบกิจกำไรหรือขาดทุนนะคะใช่แล้วประกอบกิจก็จะมีผลกำไร ให้หนูเอาคำว่ากำไรสุทธินะคะมาเขียนต่อจากบรรทัดที่เป็นเส้นคู่ของงบทดลองนะคะในช่องชื่อบัญชี ทีนี้อยากรู้จังเลยแล้วกำไรกี่บาท วิธีการทำนะคะก็คือให้เอา2ตัวมาลบกัน ใส่ฝั่งที่มันน้อยกว่า ลองไปดูซิลบกันออกมาแล้ว ฝั่งไหนน้อยกว่าฝั่งเดบิตนะคะเพราะฉะนั้นประกอบกิจของเรานะคะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 51,000 กับ 500 บาท เสร็จแล้วให้นักศึกษาทำการรวมตัวเลขค่ะนะคะบวกกันออกมาแล้ว อย่างข้อนี้ก็คือเอา 52,400 บวก 51,500 มันจะได้อยู่ 103,000 กับ 900 ถัดไปนะคะก็เอา 103,900 ว่างๆนี่ก็คือ 0 บาท บวกกันมาแล้วนะคะก็จะได้อยู่ที่ 103,900 เช่นกันนะคะสองฝั่งเท่ากันหรือยัง ถ้าเท่ากันแล้วหนูก็ตีเส้น2เส้นนะคะปิดเลยให้รู้ว่าจบแล้วนะเท่ากันแล้วนะ ต่อมาหนูมาดูต่อค่ะงบแสดงฐานะการเงิน ตอนนี้มันยังไม่เท่ากันถูกไหมนะคะเราจะทำให้มันเท่ากันโดยการเอาด้านเดบิตกับเครดิตมาลบกัน แล้วผลต่างให้เอาไปใส่ไว้ด้านที่มัน ด้านไหนลูก ด้านที่มันน้อยกว่านะคะไปดูหน้าแรกก็ได้นะคะหน้าที่เป็นทฤษฎี ซึ่งข้อนี้ลบออกมาแล้วนะคะด้านที่น้อยกว่าคือฝั่งเครดิตนะคะผลต่างก็อยู่ที่ 51,500 เช่นกัน จากนั้นทำเหมือนเดิมค่ะรวมตัวเลขนะคะฝั่งเดบิตก็จะอยู่ที่ 249,100 ฝั่งเครดิตก็จะอยู่ที่ 249,100 เช่นกัน เท่ากันหรือยัง เท่ากันแล้วนะคะถ้าเท่ากันแล้วหนูก็ตีเส้น2เส้นให้รู้ว่าจบแล้วนะงบแสดงฐานะการเงินมันเท่ากันแล้ว ทีนี้นะคะนักศึกษาสังเกตเห็นอะไรไหมผลต่างในงบกำไรขาดทุนกับงบแสดงฐานะการเงินผลต่างมันจะต้องเท่ากันนะคะซึ่งถ้าเท่ากันนั้นหมายถึงครูให้ 80% เลยหมายถึงว่าที่เราทำมานั้นถูกต้องแล้วนะคะนอกจากบางคนจะแอบมันจะมีบางประเภทนะคะไม่ได้บวกจริงตรงนี้ใส่ 50,100 เลยตรงนี้หนูก็ใส่ 50,100 เหมือนกันค่ะอาจารย์นะคะโดยที่ไม่ได้รวมตัวเลขมาจริงๆถ้าเจอแบบนี้ตอนมาส่งงานนะคะเดี๋ยวคงจะต้องมีกิจกรรมเสริมให้ทำกันสักนิดหน่อยนะคะยังไงขอลองให้ลองบวกตัวเลขดูนะคะฝึกบวกตัวเลขด้วย อย่างข้อนี้นะคะเป็นกำไรสุทธิอยู่ที่ 51,000 กับ 500 บาท เลขที่บัญชีของกำไรสุทธินะคะจะอยู่ในหมวดที่ 3 เจอเป็นตัวที่ 3 ก็เลยเป็น 303 ขาดทุนสุทธิก็เช่นกันนะคะอยู่หมวด 3 เหมือนกันนะคะเจอเป็นตัวที่ 3 ก็จะเป็น 303 เหมือนกัน แต่ถ้าไม่มีถอนใช้ส่วนตัวหรือเงินถอนนะคะมันก็จะเป็น 302 อันนี้ก็แล้วแต่โจทย์ด้วยนะคะต้องไปดูว่ามันเป็น 3 ตัวที่เท่าไหร่แล้วนะคะนี่คือขั้นตอนการทำกระดาษทำการนะคะง่ายมากเลยไม่ยากเลยเดี๋ยวเรามาทวนกันหน่อยสิมันประกอบด้วย 3 งบที่สำคัญนะคะก็คืองบทดลองหมวด 1 ถึงหมวด 5 ให้ทำงบนี้ก่อนนะคะรวมยอดออกมา2ฝั่งจะต้องเท่ากันแล้วค่อยไปทำการแยกงบกำไรขาดทุนกับงบแสดงฐานะการเงินซึ่งงบกำไรขาดทุนจะมีแค่หมวด 4 กับหมวด 5 งบแสดงฐานะการเงินจะประกอบไปด้วยหมวด 1 หมวด 2 แล้วก็หมวด 3 นะคะเสร็จแล้วรวมตัวเลข อยากรู้ว่ากำไรหรือขาดทุนให้โฟกัสไปดูที่งบกำไรขาดทุนนะคะคำว่างบกำไรขาดทุนฝั่งเครดิตเปรียบเสมือนรายได้ฝั่งเดบิตเปรียบเสมือนค่าใช้จ่ายอย่างข้อนี้ถ้ารายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายเป็นกำไรสุทธิแต่ถ้าเมื่อใดที่รายได้ของหนูมันน้อยกว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็จะกลายเป็นขาดทุนสุทธินะคะอยากรู้ว่าขาดทุนหรือกำไรเท่าไหร่ให้เอาเดบิตกับเครดิตมาลบกันผลต่างใส่ฝั่งที่มันน้อยกว่าแล้วก็ทำการรวมตัวเลขนะคะสองฝั่งเดบิตกับเครดิตมันก็จะเท่ากันนะคะเวลาทำทีละงบอย่าทำรวมกันเดี๋ยวหนูจะงงนะคะทำไปทีละงบเวลาหาผลต่างอันนี้ก็เหมือนกันนะคะงบแสดงฐานะการเงินรวมมาแล้วมันไม่เท่ากันให้เอาสองฝั่งมาลบกันผลต่างใส่ฝั่งที่น้อยกว่าแล้วก็รวมตัวเลขออกมามันก็จะเท่ากันพอเท่ากันแล้วนะคะตีเส้นสองเส้นเลยฉันจะไม่ยุ่งกับเธอแล้วนะตีเส้นไปเลยนะคะให้รู้ว่ามันเท่ากันแล้วนะคะนี่คือหลักง่ายๆนั่นเองนะคะสำหรับการทำกระดาษทำการทีนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ไฟล์นี้ไปพร้อมกับให้นักศึกษาดูใน YouTube ประกอบด้วยนะคะจะดูหรือไม่ดูก็ได้นะคะอาจจะรู้สึกบาปมากเลยเด็กๆไปทำบุญกันแล้วอาจารย์มาให้หนูดู YouTube อีกเราจะเจอกันอีกทีคือวันพฤหัสนะคะส่วนวันเสาร์ก็มีกิจกรรมอาจไม่ได้เจอกันเพราะฉะนั้นหนูจะดูหรือไม่ดูก็ได้แล้วแต่หนูแต่คุณครูจะขอนัดสอบนะคะวันพฤหัสนี้เลยนะคะโดยให้หนูดูจากในส่วนของ นะคะคลิป YouTube นี้แล้วก็ทำการปริ้นเอาเอกสารออกมานั่งทำโจทย์ร้านประกอบกิจเสร็จแล้วนะคะครูยังมีโจทย์ร้านนายสมชายมีโจทย์ร้านสกุลทิพย์ให้ด้วยนะคะให้ลองไปฝึกทำดู นะคะส่วนใครทำแล้วเกิดมันไม่เข้าใจจริงๆหนูไม่รู้จริงๆอาจารย์ว่ามันจะทำยังไงเริ่มต้นไม่ถูกเลย สอบถามได้ตลอดเวลาเลยค่ะ นะคะวันหยุดนี้ครูไม่ได้ไปไหนเลยอยู่บ้านตลอดนะคะยังไงก็สอบถามได้ทั้ง LINE ทั้งเฟซนะคะหรือจะ IG ก็ได้ นะคะสอบถามมาได้ตลอดยินดีตอบตลอดนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วในห้องเรานะคะให้ถ่ายรูป โจทย์ของ นายสมชายแล้วก็ร้านสกุลทิพย์ถ้ามีคนส่งนะคะสมชายกับสกุลทิพย์มา ห้องเรามีอยู่ประมาณ40กว่าคนถ้าส่งมาครูขอแค่นิดเดียวเอาแค่เปอร์เซ็นต์เดียวก็ได้อะขอแค่4คน นะคะส่งมาเดี๋ยวคุณครูส่งเฉลยกลับหนูจะได้ไปอ่านดูว่าเอ๊ะที่ทำมาถูกหรือผิดนะคะแต่บอกไว้เลยว่าถ้าสมมุติว่าผลต่างตรงนี้ลูก มันเท่ากันให้หนูรู้ไว้เลยนะคะว่าที่ทำมานั้นถูกต้องแล้ว นะคะยังไงก็รบกวนหน่อยแล้วกันนะคะสำหรับ B1/11 ที่น่ารักของคุณครูนะคะ หลักการบันทึกบัญชีด้วยบัญชีคาราบาวอย่าลืมนะมี5หมวดมีหมวด1กับหมวด5เท่านั้นที่อยู่ด้านเดบิตส่วนที่เหลืออยู่ฝั่งเครดิตนะคะยกเว้นตัวปัญหาของเราก็คือถอนใช้ส่วนตัว ซึ่งอยู่หมวด3แต่เราจะเอาไปไว้ด้านเดบิตแค่นั้นเอง นะคะหลักการทำ เดี๋ยว zip ไฟล์ให้เลยนะคะส่งเข้าในกลุ่ม LINE รวมถึงเดี๋ยวครูจะโพสต์ ผ่านหน้าเฟซของครูด้วยนะคะยังไงก็ลองไปทำดูสงสัยสอบถามได้ตลอดเวลานะคะยินดีนะคะครูไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วนะคะวันหยุดถ้าใครว่างไม่ได้ไปไหนเหมือนครูก็มานั่งทำการบ้านกันดีกว่านะคะออนไลน์ตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะ จะดูหรือไม่ดูหรือจะไม่ทำก็ได้แต่ขอบอกแค่ว่าวันพฤหัสนี้นัดสอบ5คะแนนเรื่อง working paper นะคะขอบคุณค่ะ